สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้พาทัวร์เข้ามาในครัวอีกแล้ว วันนี้ก็กินอะไรดี เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง <laughs> ต้มน้ำร้อนกินก่อน วันนี้จะทำ จะทำหมูหมูที่ที่มันเหลือน่ะ หมูมันเหลือนี่ หมูชิ้นนี้เหลือ ป้าทัวก็เลยว่าจะทำแบบเป็นส้มส้มหมู อืมอันนี้กินน้ำน้ำขิง อืมที่ที่ป้าทัวกินโควิดป้าทัวก็จะกินน้ำขิงเนี้ย มันออกหวานๆนิดนึงแหละ แต่ว่ามันถ้าเรากินน้ำร้อนๆเฉยๆมันก็ไม่ค่อยจะนี่เนาะอืมไม่ค่อยอร่อยนะ ก็เลยกินนี่แหละ เป็นน้ำขิงด้วยผลน้ำขิงมันก็ช่วยในการ <coughs> คือตอนนี้ อาการไข้ไม่มีแล้ว มีแต่อาการ ที่ไอ อืม แต่ว่า ถ้าคิดว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่า <coughs> ผลออกมาว่าพาทัวหายแล้วพาทัวก็ไปทำงานเหมือนเดิมวันจันทร์นี้ ถึงผลมันมันยังไม่หาย แต่ว่ามันไม่ได้มีอาการแบบเป็นไข้เป็นอะไร ก็ก็ ก็ถือว่า ไม่ได้เป็นอะไรหนักหนัก เกินไป อืม อืม ร้อนร้อนอืม เดี๋ยวปิดก่อนนะ ก็จะกินอย่างนี้แหละเรื่อยๆ ก็คือกินแต่น้ำร้อน อืม แล้วก็จะมีเนื้อ อืม มีเนื้อที่เหลือจากเมื่อวาน ก็จะทำเป็น น่าจะทำเป็นพะแนง พะแนง พะแนงเนื้อเนาะ พะแนงเนื้อ พะแนงเนื้อ แล้วก็ หมู หมูส้ม หมูส้มนี่ก็คือทำเสร็จแล้วก็ทอดเลย อืม เราทอดก็ทอดเลย เพราะว่าหมูส้มมันต้องรอให้มันข้ามวัน อืม เดี๋ยวจะทำกระเทียม ตำกระเทียมแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ ทำการหมักมาเลย ทำหมูหมูชิ้นๆหมัก แล้วก็จะทอด เดี๋ยวก็จะพาทุกคนดูตอนทอดอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ขอเทียมกระเทียม ขนาดไหน ทำส้มหมู อันนี้หมูนี่มันมันหลายวันแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้แหละ อืม เออมันเป็นสีแดงๆ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำชิ้นยังไง ทำชิ้นกลมๆหรือทำชิ้น ยาวๆ เหมือนเราทอดไปด้วยอ่ะ ทำแล้วเราก็ทอดไปเลย เรากลัวว่าถ้าเกิดว่าหมูมันอยู่หลายวันใช่ไหมเรากลัวว่าหมูของเราจะมีกลิ่นมีอะไรอ่ะ เราก็ถ้ามันเป็นเมือกเมือกอ่ะเราเอา เราเอานี่ไปเลยนะทุกคนเราเอา เอามะ เกลือเอาเกลือล้างเลยอืม นี่อืม ชิ้นขนาดนี้ก็ได้ชิ้น เป็นกลมเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้อืม ถ้ามันยาวไปก็เป็นสี่เหลี่ยมอ่า นี่ แล้ว <coughs> ถ้าเราคิดว่าไอ้หมูของเราอ่ะมันหลายวันเนาะมันเป็นเป็นเมือกมันเป็นเมือกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราเอาเกลือล้างอืม เกลือล้างเลยอืม แล้วทีนี้เราเราก็ทำตำกระเทียมอืมกระเทียมไปเยอะๆแล้วก็ใส่ข้าวอืม แต่ของปลาทัวส้มของปลาทัวใส่ข้าวข้าวเจ้านะข้าวเหนียวก็มีนะ ข้าวเหนียวก็มีดูดูก่อนว่าปลาทัวจะใส่ข้าวเหนียวหรือใส่ข้าวเจ้าแต่ส่วนมากปลาทัวจะใส่ใส่ข้าวเจ้าแต่ก็จะทำไว้แค่หนึ่งวันสองวันอ่ะก็ ก็จะได้กินแล้วนะส้มหมูแต่วันแต่วันนี้ปลาทัวจะทอดเลยจะทอดวันนี้เลยอืมก็คือจะใส่กระเทียมเยอะๆหน่อย จะทอดวันนี้เลยเอาให้แบบว่า หอมคุ้งวันนี้เลยจะกินวันนี้เลย <laughs> ใส่กระเทียมกระเทียมเยอะจริงๆนะเดี๋ยวไปตำก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกัน มาแล้วนะคะวันนี้ก็คือพะแนงเนื้อปลาทัวอาจจะไม่ได้ให้ให้ดูในขั้นตอนทำเนาะเพราะว่ามันก็คือปกติเนาะแต่ว่าส้มหมูของปลาทัวเนี่ยคือภูมิใจนำเสนอมากๆเลยเพราะว่าทำบ่อยมากทำบ่อยก็ได้กินแล้วก็อร่อยทุกครั้งเลยที่ทำอืมอันนี้เดี๋ยวปลาทัวตำเสร็จแล้วเนาะ พอตำเสร็จแล้วปลาทัวก็จะใส่อะไรบ้างอืม ก็คือ ปลาทูก็เอาเนื้อใส่ในนี้เลยอืม ใส่ในนี้เลย แล้วก็เกลือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เกลือ กะเอานะคะทุกคนว่าหมูเราขนาดไหนกะเอา อืม พอทัวก็ เพราะว่าทำกินตอนนี้เลยอาจจะไม่ได้เปรี้ยวอืม ที่สำคัญ ที่สำคัญน้ำตาล อืม น้ำตาลเลยมันทำให้เปรี้ยวไว น้ำตาล อืม เดี๋ยวเราลองค่อยชิมอีกทีหนึ่งนะ น้ำตาล รสดี อืม รสดี รสดีนะ ปลาทัวใส่รสดีนะทุกคน เพราะว่าปลาทัว มีมีชูรสก็จริง แต่ว่า อาจจะ ลูกๆหรือที่บ้านกินด้วย อืม อืม แล้วข้าว อันนี้ปลาทัวเอาข้าวเจ้าแล้วกันนะ มันมีข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเจ้า เพราะว่าจะกิน จะกินวันนี้ จะทำแล้วกินวันนี้เลย ทอดกินวันนี้ อืม นี่ ที่ปลาทัวใส่เข้าไปในครกนี้ก็คือ คือคลุกมันนะคะ ทุกคน คลุกมันในครกเลย อืม นี่ กระเทียมเยอะมาก อืม หอมส้มๆเลย อืม อืม ถ้าเราจะ ถ้าเราจะใส่ถุงแล้วก็มัดไว้ให้มันเปรี้ยวๆ รออีกวันแล้วก็ใส่ถุงได้เลยนะ อืม ทำแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงมัด เอาลมออก ก็มัดเป็นกลมๆ แต่วันนี้ก็คือจะทอดวันนี้เลยก็เลย ไม่รอให้มันเปรี้ยวๆ อืม ค่ะ <laughs> พูดซะ อ่า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทอด เดี๋ยวป้าทัวจะทอดให้ทุกคนดู การทอดแหนม เราไม่ต้องเอาน้ำมันใหม่นะคะ ทอด ไม่ใช่ว่าน้ำมันเก่าเก่ามากๆ ก็น้ำมันที่เราเคยทอดทอดหมูมาแล้วก็ใส่เลย เพราะว่าถ้าเราทอดแหนมทอดอะไรแล้วอ่ะ น้ำมันก็ ก็คือ เสียไปเลย อืม น้ำมันทอดครั้งสองครั้งก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกทุกคน อืม แต่ว่านานกว่านั้นก็ ก็อาจจะ อาจจะ น้ำมันเราอาจจะดำ อืม ก็ไม่ค่อยดี ตอนนี้ก็ปลาทัวก็ ตั้งกระทะ ร้อนๆแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่า อร่อยไหมหรืออะไร อืม ก่อนที่เราจะ ถ้าเราจะใส่ถุงนะ เราต้องดูว่ามันอร่อยไหม เราก็ชิมดูก่อน เอาชิมตรงไหนได้ ชิมเนื้อมันนี่แหละทุกคน อืม กินดิบๆไม่เป็นไรหรอก อืม อืม อร่อย อร่อยเลย เพราะว่าใส่กระเทียมเยอะ อืม ใส่กระเทียมเยอะแล้วมันก็ มัน มันเนี่ยเค็มๆ เผ็ดๆกระเทียมแล้วก็ หวานหวานน้ำตาลแต่ถ้าทีนี้พอถ้าเราใส่ถุงใช่ไหมมันก็จะอร่อยไปเลย เดี๋ยวมาดูกันทอดกันนะคะ เดี๋ยว น้ำมันร้อนเกินไปเดี๋ยวกระเทียมเราไหม้นะคะทุกคน เริ่มแล้วเริ่มสุกแล้วป้าทัวใช้เวลานานมากเลยนะทุกคนเพราะว่ากลัวกระเทียมมันไหม้ด้วยอืมก็เลยต้องให้มันอ่อนๆไปเรื่อยๆเนี่ยสีสันเริ่มน่ากินแล้วอืม หมูส้มหมูส้มสดของพาทัวนี่หอมมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็เอาขึ้นได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมของเราจะไหม้ อืม เพราะมันจะเป็นกระเทียมด้วยเป็นข้าวด้วยไงทุกคนอืม มันก็เลย แล้วก็ที่สำคัญน่ะพาทัวจะใส่น้ำตาลด้วยมันก็เลยน่าจะเดี๋ยวมันจะไหม้มากกว่านี้นะคะทุกคนอืม อืมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเอาขึ้นแล้ว หน้าตาน่ากินไหมคะเดี๋ยวพาทัวจะเอาใส่จานให้ดูนะคะว่าหน้าตาน่ากินขนาดไหน อืม เสร็จแล้วค่ะ แหนม หมูส้มสดของพาทัวนี่มีขิงมี เอแตงกวาแล้วก็มีมะเขือ จัดให้สวยงามนะคะน่ากินไหมคะ อืม ในคลิปนี้พาทัวก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์พาทัวด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวคลิปนี้พาทัวแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นห่วงพาทัวและครอบครัวนะคะขอบคุณกำลังใจทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย